สวัสดีค่ะ
ก็
น้องมีตังกับแม่นกมีของโบราณที่อายุกว่า100
นี่
ปีมาให้ชมนะคะ เพิ่งจะได้มาจากคุณย่านะคะ คุณย่าเก็บไว้บอกว่าเป็นของสมัยโบราณน่าจะ100 กว่าปีแล้ว
นี่เลย
เพราะว่าเป็นของยายทวดอีกทีที่เอามาให้ เขาเรียกว่านี่ให้ดูหน่อยสิ อันนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แม่ขอยืมหนึ่งอันครับเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าเงินเซียน นี่นะคะ
เนื้อใจค่ะ
อีกอันนึงเป็นแบบนี้ค่ะ เงินเซียน
เชื่อ
เขาบอกว่าเอาไว้เวลาเป็นสินสอดทองมั่นเวลาไปขอผู้หญิงผู้ชายไปขอผู้หญิงแต่งงานนะคะ
การ ที่
เป็นของโบราณไม่รู้ว่าเคยได้รู้จักกันหรือเปล่า นี่นะคะสองอันเลยค่ะ เงินเซียน อันนี้ของโบราณมีมานานแล้วนะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน และอีกอันหนึ่งที่อยากให้ชมนี้ค่ะ อันนี้ก็ของโบราณค่ะ รู้จักไหมคะคืออะไรอันนี้คือดาบนะคะ
อันนี้ ก่อน
ของโบราณขนาดแท้เลยค่ะ ตอนนี้อันนี้เกิดการชำรุดถึง
อันนี้มาออก
จริงๆมีเชือกคว้านอยู่นะคะ แต่ปรากฏว่า มันชำรุดแล้วก็เลยใช้สกอตเทปนะคะ เทปใส่พันไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นลวดแล้วนะคะ ด้วยความว่าเชือกมันขาดแล้วค่ะ แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นเชือกแล้วก็ ใช้สกอตเทปใส่พันไว้นะคะ นี่นะคะดู เดี๋ยวให้ดูข้างในของดาบนะคะ พี่ต้นไม่ยอมมาเลย เพราะพี่ต้นกลัวดาบน้องตังนี่นะคะ ความยาวมาก ยาวเกือบเมตรเลยนะคะ รวมด้ามแล้ว ความคม
อันนี้มีจ่าย
นี่นะคะเหล็ก
ขาย
รูปคมแล้วยังมีคมอยู่นะคะ คมมากเลยค่ะ อันนี้ของโบราณนะคะ
นี่
ที่ของคุณย่า มีอยู่ที่บ้านนี้นะคะ แต่ว่าเป็นของยายทวด เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อายุน่าจะนานมากแล้วค่ะ ดาบเล่มนี้
ขอ
แล้วก็อันเนี้ย คุณแม่ก็ไม่เคยเห็น เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ เพิ่งเห็นวันนี้คุณย่ามาให้ดู เขาเรียกว่าเงินเซียนนะคะ เป็นเงินที่ใช้ในสมัยโบราณ ถ้าใครรู้จักบ้านใครมีกรุณาส่งรูปหรือคอมเมนต์มาให้ดูบ้างนะคะ ของโบราณเนี่ยหาดูยากแล้วค่ะ ถ้าไงฝากติดตามช่อง พี่ต้นไม้กับน้องมีตังนะคะ 2TR Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยัง
ครับและ